สิ่งหนึ่งที่เราขาดแคลนอย่างมากในชีวิตปัจจุบันก็คือ ทักษะ ในการอยู่ร่วมกัน ซึ่งมันเป็น สิ่งที่สำคัญมาก แต่เรากลับไม่ให้ความสำคัญตรงนี้เลย ทักษะในการอยู่ร่วมกัน มันเริ่มจากครอบครัว พ่อแม่ กับลูก พ่อแม่กับลูก คือที่แรกที่เราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน ลูกจะเริ่มเรียนรู้การให้การแบ่งปัน การ เอาใจใส่ โดยที่ ไม่คาดหวังอะไรตอบแทน ซึ่งเราอาจจะเรียกมันว่าความรักนั่นเอง ซึ่งพ่อแม่ ปู่ย่าตายายเนี่ย จะปฏิบัติกับ ลูกๆหลานๆ ด้วยความรู้สึกที่รัก และก็ทุ่มเทโดยไม่คาดหวังอะไรตอบแทน แม้ว่า จะอดอยากขนาดไหน พ่อแม่ก็ต้อง เก็บอาหารไว้ให้ลูก อยากจะกินขนาดไหนก็ยอมที่จะอด เพื่อจะเก็บไว้ให้ลูกกิน แม้ว่ามันจะเหนื่อยขนาดไหน พ่อแม่ก็ต้องยิ้มให้ลูก เมื่อเห็นหน้าลูกแล้วมันชื่นใจ ก็จะยิ้มให้ มีอะไรดีๆก็จะเก็บไว้ให้ลูก ให้หลานตายาย ก็มีของฝากดีๆที่คนอื่นเอามาฝากเขาก็จะไม่กินเขาจะเก็บไว้ให้หลาน นี่คือการแสดงถึงความรัก การเสียสละการให้ ให้สิ่งที่เขารักที่สุด ให้กับคนที่เขารักที่สุด การให้ที่ลึกซึ้งที่สุดคือการให้เวลา ให้ความใกล้ชิด นั่นเอง ซึ่งการให้ตรงนี้แหละ ที่มันทำให้คนได้เรียนรู้ว่าการที่จะอยู่ร่วมกันได้เนี่ย คือการให้การแบ่งปัน การดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน นี่คือทักษะที่สำคัญที่สุดในการอยู่ร่วมกัน มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่พูดเก่งพูดมาก มันเป็นเรื่องของการกระทำมากกว่า ฉะนั้นคน รุ่น ผมเนี่ยก็จะมีความผูกพันกับครอบครัวกับพ่อแม่ กับเพื่อนกับญาติพี่น้องสูงมาก เรารักพ่อแม่ เป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่ เป็นอย่างมาก รักเพื่อนรักฝูง อย่างมาก ก็เลยทำให้คนรุ่นเนี้ย ไม่รู้สึกเหงา ไม่รู้สึกขาดแคลน ในเรื่องภายในใจเท่าที่ควร แต่พอ เราเริ่มเข้าสู่ยุคของเงิน เราเห็นว่าเงินคือที่พึ่ง ที่ดีที่สุด เราก็หันกลับไปหาเงิน ไปพึ่งเงิน ไปทุ่มเวลาทั้งหมด ทุ่มความสนใจทั้งหมดให้กับการหาเงิน แต่ ทิ้ง สิ่งที่เป็น คน เป็นพ่อแม่ เป็นลูกหลาน เป็นครอบครัว เราลืมมันไปเลย พ่อแม่เราก็ทิ้งไว้ที่บ้าน แล้วเราก็ไปหางานทำ พอมีลูกขึ้นมาปุ๊บ เราก็เอาลูกไปทิ้งไว้กับพ่อแม่ แล้วเราก็ไปทำงาน หรือบางคนก็เอาลูกไปทิ้งไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กหรือโรงเรียน และเราก็ไปทำงาน แล้วเราก็จะบอกว่าถ้าไม่ทำงานแล้วจะกินอะไร เราทำงานหนักทุกวันเนี่ยเพื่อลูก เพื่อพ่อแม่ นี่คือวิธีคิดที่มันเปลี่ยนไป พอมันเริ่มเปลี่ยนไปแบบนี้ มันก็ทำให้คนรุ่นใหม่ เติบโตขึ้นมา โดยไม่มีทักษะของการอยู่ร่วมกัน เราจะอยู่ร่วมกันยังไง เราไม่ได้มีทักษะของการให้การเอาใจใส่ การแบ่งปัน การเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แต่เราได้เรียนรู้แต่ทักษะในการแย่ง การแย่งชิง การกอบโกย การเอามากองไว้เป็นของตัวเองเป็นหลัก คนรุ่นปัจจุบัน โดยเฉพาะ คนในต่างประเทศเราก็จะเห็นภาพชัดมากว่า คนเหล่านี้เติบโตมาในบรรยากาศแบบนี้ คือบรรยากาศของการแข่งขัน กอบโกยแย่งชิง แต่ไม่เอาใจใส่คนด้วยกัน เพราะเราเห็นว่าการพึ่งเงินเนี่ยสบายใจกว่าการพึ่งคน เงินมันซื้อได้ทุกอย่าง เราเชื่ออย่างนั้น ดังนั้นเราจึงไม่ได้สนใจคนเลย สิ่งนี้แหละที่ทำให้ เราลืมไปว่า จริงๆแล้ว เงิน ไม่สามารถที่จะซื้อ ความอบอุ่นทางใจได้ ไม่สามารถที่จะซื้อความเชื่อมั่นความศรัทธา ทางใจได้ มันทำให้เราไม่ไว้ใจใครเลย นี่คือที่มาของคำว่า ซึมเศร้า ความรู้สึกโดดเดี่ยว ความรู้สึกเหงา ความรู้สึกที่ไม่ไว้ใจใคร ซึ่ง ความรู้สึกเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ ทำลาย ชีวิตคนเยอะมากในยุคปัจจุบัน เราไม่มีทักษะในการอยู่ร่วมกัน เราก็เลยขาด ขาดสิ่งที่จะได้จากการอยู่ร่วมกันก็คือความรักความอบอุ่น การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และก็ความเพลิดเพลินจากการได้อยู่ร่วมกันกับคนที่เรา รัก เรา ศรัทธาเราเชื่อมั่นเชื่อใจ เราพัฒนามาสู่การเป็นนักล่าเงินนักแย่งเงินนักแสวงหาเงิน เหมือนกับคนตะวันตกที่กำลังเป็นอยู่ทุกวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คือชีวิตคนในตะวันตก ไม่มีความผูกพัน กับคนเท่าที่ควร หลายๆคน ไม่เคยเจอพ่อแม่มากกว่ายี่สิบปี ทิ้งเลย อายุสิบแปดปีก็ออกจากบ้านไปแล้วไปหาเงินหาทองไปหาของตัวเองเขาบอกว่านี่คืออิสรภาพของชีวิต ก็คือไม่พึ่งใครเลย พึ่งเงินอย่างเดียว พึ่งเงินอย่างเดียว แต่ท้ายๆของชีวิตเราก็จะเห็นว่าคนเหล่านี้เริ่มเหงาโดดเดี่ยว เรารู้สึกว่าชีวิตไม่มีค่าไม่มีความหมาย คนหลายๆคน ไม่รู้จักที่จะอยู่กับคนอื่น ก็เลยไม่มีเพื่อน ไม่มีแฟน เพราะไม่รู้จะอยู่กับคนอื่นยังไงไม่รู้จะคุยกับคนอื่นยังไงเพราะชีวิตทั้งชีวิตไม่ได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่น แม้บางคนมีเพื่อนมีแฟนมีอะไรเยอะแยะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้นาน คนจำนวนไม่น้อย ที่เลิกกันครั้งแล้วครั้งเล่านับครั้งไม่ถ้วนก็ยังหาคนที่จะอยู่ด้วยจริงๆไม่ได้ เพราะเราไม่เรียนรู้ว่าจะอยู่ร่วมกันยังไง เราเรียนรู้แต่ที่จะเอาจากกันและกัน แต่ไม่เรียนรู้ที่จะให้กันและกัน ในที่สุด คนส่วนหนึ่งก็หันเข้าหาหมาแมว เพราะว่าการมีหมามีแมวเนี่ย มันทำให้เราได้ ได้ความ ประหลาะได้ความเอาใจใส่ได้ความรักความ เรารู้สึกว่ามันเป็นความรัก ที่ พอเราเดินเข้าบ้านมันก็แกว่งหางเดินเข้ามาเลียนั่นเลียนี่เดินเข้ามาถูนั่นถูนี่เราก็รู้สึกว่ามันรักเรา เราก็ให้อาหารมัน คนก็เลยรักสัตว์เลี้ยงมากกว่ารักคน หลายๆคนเนี่ย ดูแลสัตว์เลี้ยงดีกว่าดูแลพ่อแม่หรือลูกของตัวเองด้วยซ้ำไป เพราะอะไร เพราะ พ่อแม่ลูกหลานของเราเนี่ย เป็นคนที่สื่อสารกันได้ ง่าย เราก็เลยต้อง สื่อสารถึงอารมณ์ความรู้สึกที่ชอบไม่ชอบ ได้ แต่ถ้าหมากับแมวเนี่ย มันหิวตลอดมันก็มา วนเวียน เลียแข้งเลียขาอยู่ตลอดเราก็นึกว่ามันรักเราเราก็เลยให้อาหารมันเราก็รักมัน เอาใจใส่มัน แต่เราไม่รู้จริงๆเลยว่า ถ้ามันพูดได้มันจะพูดอะไร นี่คือปัญหาในการสื่อสารเราไม่สามารถที่จะสื่อสารกับคนได้ และเราไม่สามารถที่จะสื่อสารกับสัตว์ได้จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราเข้าใจเอาว่าสัตว์มันรักเรา เราไม่เคยคิดเลยว่าสัตว์มันถูกฝึกให้พึ่งเรา เราโดดเดี่ยวมาก เราไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้หลายๆคนทุกวันนี้ก็ไปซื้อตุ๊กตามาเป็นคู่ชีวิต นอนกับตุ๊กตาคุยกับตุ๊กตา มีเซ็ก กับตุ๊กตาสืบพันธุ์กับตุ๊กตาทำไมอ่ะ คนเต็มโลก ทำไมต้อง อยู่กับตุ๊กตา เพราะ ตุ๊กตาไม่แสดงอารมณ์ที่เป็นด้านลบไม่บ่น เหมือนหมาเหมือนแมวมันไม่บ่น ไม่บ่นไม่เรียกร้องไม่ แสดงอารมณ์ ที่เป็นลบกับเรา เราก็เลย เป็นแค่คนที่อยากจะได้แต่ไม่ใช่คนที่อยากจะให้ นี่คือชีวิตที่ขาดทักษะในการ อยู่ร่วมกันในการสื่อสารพูดคุยซึ่งกันและกัน เรา ไม่คิดถึงการพึ่งคนอีกแล้ว เราคิดถึงการพึ่งเงินพึ่งเงิน แต่การพึ่งเงินอย่างเดียวเนี่ย มันก็ ไม่ได้เป็นที่พึ่งที่มั่นคงจริงๆ เพราะเงินมันอ่อนไหวเหลือเกิน เงินมีค่าขึ้นลงตลอดเวลาเงินมีความเฟ้อ สูงมากเงินอาจจะพังลงเมื่อไหร่ก็ได้อะไรทำนองเนี้ย และเงินก็ไม่ได้หมายความว่ามันซื้ออะไรได้ทุกอย่างโดยเฉพาะสิ่งที่มันเป็น ภายในของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ความอบอุ่นความรัก ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความมีน้ำใจต่อกันเนี่ย เป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ นี่คือ ความอ่อนด้อย ในวิถีชีวิตของเราทุกวันนี้ แม้ว่าเราจะทำงานหนักได้เงินเยอะมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินมากมาย แต่ชีวิตกลับ ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรที่เป็นความหมายให้ภาคภูมิใจ เราจึงเห็นว่าวันนี้ทำไม คนในตะวันตก จึงมีพฤติกรรมที่ ผิดเพี้ยนไปจากมนุษย์มาก คนเหล่านี้ ไม่ได้สนใจคนเท่าที่ควร ไม่ได้สนใจตัวเองด้วยซ้ำไป หลายๆประเทศ อัตราการฆ่าตัวตายสูงมากขึ้น การเป็นดีเพรส การเป็นซึมเศร้าสูงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แม้จะมีเงินมากแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร กับชีวิตเราเท่าที่ควร เราเห็น เด็กจำนวนมาก ที่ มีปัญหาทางจิตสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นในปัจจุบัน ทำให้รู้สึกสลดหดหู่มากว่า โลกนี้ทำไมโดดเดี่ยวเหลือเกิน เหงาเหลือเกิน ไม่มีความหมายอะไรเลย เรามองไม่ได้เห็นเราไม่ได้มองเห็นความงามบนโลกใบนี้เลย ทำให้หลายๆคนจึงรู้สึกเศร้าและคิดสั้น การกลับมาคิดถึง การสร้างทักษะในการ อยู่ร่วมกัน จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ในยุคปัจจุบัน การที่จะอยู่กับลูก ให้มากขึ้น เป็นการให้มรดกที่สำคัญที่สุดกับลูกของเรา ลูกเกิดมา อายุยังไม่ถึงสิบสามปีเนี่ย ควรจะได้อยู่กับพ่อแม่ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เด็กช่วงนี้ไม่ควรจะไปสถานเลี้ยงเด็กไม่ควรจะไปโรงเรียนอนุบาล ควรจะอยู่กับพ่อแม่ เพื่อที่จะเรียนรู้การอยู่ร่วมกัน เพราะในโรงเรียนเนี่ย ไม่มี ทักษะไม่มีบรรยากาศของการอยู่ร่วมกัน เหมือนอยู่ที่ครอบครัว ที่โรงเรียนมีแต่การสอนเรื่องการแข่ง การแย่ง กันตลอดเวลา แม้แต่การแต่งตัวก็ต้องมีการให้รางวัลคนที่แต่งตัวดีเด่น การสอบก็ต้องแข่งกันให้รางวัลกัน ใครจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สาม การกีฬาก็คือการแข่งกันใครจะได้อันดับหนึ่ง ทุกอย่างคือการแข่ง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  ฉะนั้น ชีวิต จึงอ้างว้างโดดเดี่ยว มีของมากมายแต่รู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเลย ถ้าเด็กได้เติบโตจากบ้าน ตั้งแต่อายุเกิดขึ้นมานี่ไม่เกิน สิบสาม ปีได้อยู่กับพ่อแม่ตลอด เขาจะมีฐานทางใจที่มั่นคงในการอยู่ร่วมกัน ในการที่จะอยู่ร่วมกับพ่อแม่ กับครอบครัว ได้เรียนรู้การเอื้อเฟื้อการเอาใจใส่การดูแลการรักใคร่กลมกลืนซึ่งกันและกันว่ามันมีบทบาทกับชีวิตเรายังไงบ้าง อันนี้คือสิ่งที่มันสำคัญมาก แต่มันหายไปในยุคสมัยของพวกเรา